เจ้าหนังวัว ทำป้าย
เอา
ขอบใจ ฉันทำป้ายก่อนนะไปกี่อันเนี่ย <coughs> โอ้ย ป้ายมันทำยังไงอะหนังวัว ต้องใช้ไม้สติ๊ก โอ้ย ตาย ตายแน่นอน
ทำไมอีกอะ
ตายแน่นอน อืมอ่ะ ใช่ มันต้องใช้อีกอันนึงด้วย พอดีเลยมันต้องใช้อันเดียว
เอาหลังคาหลายสีอะ
ป้ายป้ายป้ายนี่ <coughs> โอ้ย โอ้ยอันนี้คือป้ายเก็บของ หนังวัว
เอ้ยเอาเอาหลังคาตรงนี้สามสีเลยเลย
อืม อันนี้คือพวกเก็บอุปกรณ์นะพี่หลิน อันเนี้ย
เออเดี๋ยวพี่ไปตัดขนแกะก่อนอ๋อ ตรงนี้มี
เดี๋ยว
เอ้าเกิน เกินเสย ทำไงดีล่ะเอาสีดำก็แล้วกัน
อุปกรณ์
เฮ้ยใครตีพี่โอ้ยระเบิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยลูก เป็นหลุมเลยเป็นอันหลุมอันดามันเลยครับข้างหน้า
พี่หลินอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหน้าเนี่ย ทำหลังคาอยู่ ไปไล่ตามสีที่มีไหมขนแกะ ขออนุญาตเข้าบ้านกินเนื้อก่อน อ้าว
อะไร
เธอเอาหนังงัวฉันไปหมดเลยเหรอ
ฉันกำลังทำกอง ใจเย็นๆนะคะลูกพี่ ลูกพี่
อ้าวเธอ ฉันบอกให้เธอปิดตามสีมันไม่สวยเนี่ยยีอ้วน
โอ๊ย <coughs> ฉันจะรู้เรื่องปะ
ฉันบอกเธอแล้วไง
ฉันไม่รู้ค่ะ <coughs> สี่
ทรงกินห้องห้วน
ฉันจะมาทำป้ายค่ะ
ไปเลยค่ะเธอเธอเหมาะกับการทำป้ายค่ะเธอไม่เหมาะกับการประดับตกแต่งค่ะ
อันนี้คือพวกอาหารนะ
ส่งกลิ่นห้องหวนหนักจวนใจ โอ้ย กินขนมมากก็จะไออย่างเงี้ย แล้วฉันจะไปหาสีน้ำตาลได้จากที่ไหนอ่ะ
ของหนูมีสีน้ำตาล
ก็ไปติดข้างหน้าสิขนแกะอะ ติดเป็นแถวเลยนะสีน้ำตาลอะ
โอเค สีดำหนูก็มีหนูไว้นะ น้ำตาลหนูหมดอ่ะ
เออ ไม่เป็นไร
ตุ๊กตาเธอจมไว้ก็ไม่อยาก ลืมโตเต็มไว้ทุกวันยา วันยามันคืออะไรนะ วันนานา แต่ พี่เห็นต้องทำอีกชั้นหนึ่งดิ
อะไรอะ บ้านเหรอ
หลังคาอีกอันนึงอะทำอีกอันนึงสิ
ไปหาขนแกะให้ได้ก่อนหนู
ข้างบนนะ ข้างบนต้องทำขึ้นเป็นแบบนี้ อย่างนี้
ได้แต่สีขาว สีดำยังไม่มีขนเลย
เอาสีนี้ให้รอดก่อนสีน้ำตาลอ่ะ
สีน้ำตาลไม่มี สี
อ้าว
สีน้ำตาลพี่ตัดได้จากตรงนู้นน่ะ ที่เราไปเจอกันอะ แล้วน้องไอซ์บอกหนูขอตัดอะ อุ้ย
โอ้โหสีเหลืองหนูจะหมดอยู่แล้วอ่ะ
อะไรนะ
สีเหลือง
สีเหลืองเอาไปทำอะไร
เอาทำหลังคาไงไม่รู้เหรอ
เธอทำอะไรน่ะ เธอไปขโมยจากไอ้บ้านนั้นมาเหรอ
ใช่ เดี๋ยวฉันกลับมาใหม่นะ
แล้วเธอแทะหลังคาฉันไปได้
อะไร
โห คุณหญิง
เห็นไหม
ดูข้างหน้าอย่างสวย ดูข้างๆ คุณหญิงทำอะไรของคุณหญิงเนี่ย
เออทำหลังคาให้มันเยอะขึ้น เพราะเธอจะได้ทำกล่อง
เธอดูสิเนี่ย มันเป็นลายปะปะเนี่ย
เอ้ยนี่ไงเจอสีขาวอะไรเงี้ย
มันด่างๆเนี่ย มันเป็นด่างๆเนี่ย
มันก็สวยดีอ่ะมันเหมือนหมวกมันเหมือนหมวก
อ่ะ
<coughs> มันเหมือนหมวกดีอ่ะ
มันเหมือนหมวก
อืม ขออนุญาต
เธอทำให้มันเหมือนเหมือนกันสิมันจะได้สวยๆอ่ะเออ คุณมณีวัน
มันก็สวยดีก็มันเหมือนหมวกอ่ะ
เธอขึ้นไปได้ไงนะ
ก็ฉันใช้ไม้อยู่ข้างล่างอ่ะอย่าตัดไม้ฉันนะ อ่ะฉันให้ตัดก็ได้แป๊บนึง
มันก็สวยนะที่เธอทำต่อ แต่ว่าอีฝั่งเนี้ยเห็นไหมเนี่ยมันมีแหว่งแหว่งแค่เนี้ย
<laughs> แหว่งอะไร
ดูเสาบ้านก็ยังไม่ครบเลย อีหมวกสีเหลืองเธออะ
โอ้ยมันจะหมดแล้ว ต้องรีบไปหาตัดขนแกะ แกจ๋าขอตัดหน่อย อืม <coughs> แล้วพอ monster อะไรจะเกิด
ทำเป็นแหลมๆดิ มันจะได้ไม่เปลืองเยอะปิดประตู ไหนขึ้นไปได้ไง มีบันไดไง
เออติด จะต้องไปหาอีกสามอัน
ฉันมี
เอามาให้หน่อย กำลังลง มา แวว <coughs> ฉันขออันนึง
อืม
ขอบใจ
เธอใส่อีเหลืองๆนี่ฉันเริ่มอื้อหืออะไรเนี่ยกล่องขายรูปขนมปังกล่องขายรูป
อันนั้นมันกล่องข้าว กล่องข้าวกับกล่องหนังวัว
อาวุธเหรอ
เอาไปนั่น
เอาหนังวัวฉันมาก่อนนะคะ
อยู่ข้างในกล่องนั้นน่ะ
ได้แล้วฉันจะไปทำฟาร์มก่อน
ทำเลยฉันไม่เอา
ถังอันนี้เหรอที่รีดนมอ่ะ
ใช่ทางนั้นแหละ
ใช่เหรอรีดนมได้เหรอ
ใช่รีดนมได้ พี่หนินมีเหรอฮะ
เออ
อุ้ยหนูไม่มีอ่ะ รีดเลยหนูไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวลองก่อนว่ามันได้จริงหรือเปล่า
นอนก่อนนะ พี่หนินนอนเร็วๆหนูนอนแล้ว มัวยืนทำอะไรอยู่อ่ะ
อือหือเด็กคนนี้นี่บ่นเก่งจริงๆ เสร็จหรือยังบ้านขนแกะหลังคาเสร็จหรือยัง
ฉันนอนแล้ว
ฉันตื่นแล้ว เสร็จหรือยังบ้านอะ
ฉันเสร็จหลังคาแล้ว
เดี๋ยวฉันจะออกไปถ่ายรูปแหละ ว่ามันจะสวยขนาดไหนบ้านขนแกะของเรา
บ้านหมวก บ้านหมวก อย่าเพิ่งลอกอันนี้ได้ไหมอะว่าหนูอยากหนูอยากลอกอีกอะ
นอกอะไร ทำไมฉันออกประตูไม่ได้ล่ะเนี่ย ใครมา
ก็เปิดอีกข้างหนึ่งสิ
โอ้ย ประตูที่ไหนต้องสร้างสองชั้น นี่ค่ะบ้าน บ้านแกะ แต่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 ฝั่งนู้นอะ ฝั่งนี้โคตรจะสวยเลยทุกคน เป็นไงแหว่งนี่ ต้องไปหาแกะสีน้ำตาลนะ แล้วเราจะมาอัปเดตกันข้างหน้าดีกว่า ไหนพวกบอกว่า <gasps> ระวังตัวระเบิดนะ เดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะไปเอง มาดิ มาดิ เออ ไม่ได้กินฉันหรอก ตอนนี้บ้านเราเป็นหลุมหมดแล้วนะคะทุกคน ไหนอะหาวัวให้ฉันสักหนึ่งตัวสิ ฉันจะรีดนมไปฝาก อุ๊ย เจอกระดูก
เจออ้อยด้วยอะ อย่ามาระเบิด อย่า
เธอเฝ้าบ้านดีๆนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย หัวใจฉัน ช่วยด้วยฉันโดน creeper ไล่ ช่วยด้วย
ไหนล่ะ
ฉันกำลังเดินทางไปที่หมู่บ้าน เผื่อเราจะไปเจอวัว ไปหาวัว
มันเจอฉันละ ไอ้ creeper เนี่ย เออ เดี๋ยวฉัน
พี่หลินอยู่ไหน
ฉันกำ ฉันกำลังล่อ creeper ให้มันระเบิด
ระเบิดไหน
ระเบิดไปละ
ระเบิดที่ไหน
ก็ฉันบอกว่ามันระเบิดไปแล้ว ที่บ้านเรา
ฉันอยู่ที่หมู่บ้าน ฉันกำลังมาหาวัว
โอ้ไปไวเกิน
ฉันจะมาหาวัวว่าฉันจะมาฆ่าวัว
ฉันตัด ฉันตัดขนแกะก่อน ชึบ สีเทา
โอ๊ยตัดอะไรนักหนาเนี่ย
อ้าว ทำไมอ่ะ บ้านฉันยังแหว่งแหว่งอยู่เลย เอาสีน้ำตาลก่อน บ้านฉันจะได้สวย ชึบ
ฉันต้องการวัว วัวฉันหายไปไหน
เธอเอาไปทำอะไรวัว
จะฆ่าวัว
เธอจะฆ่าทำไม ฉันจะไปเก็บนมวัว
เอ้ยฉันเจอวัวข้างล่าง อืมอืมจะมาทำหนัง
อืม
ไม่มีหนังให้เลยอ่ะ เสียใจนะหนังไม่มี
เดี๋ยวฉันจะไปรีดนมวัว
ฉันฆ่าวัวไปแล้วตัวหนึ่ง
มันมีตัวเดียวไงทั้งแมปอะ
มีหลายตัวแต่ไม่รู้ว่าหายไปไหน
ฉันไม่เอาแล้วแกะสีขาวบ้านฉันมีเยอะ ฉันขอแกะสีเทา หวัดดีลูก
ไม่มีหนังวัวให้หนูสักตัวหนึ่งเลยอุ๊ย
ก็หนูฆ่ามันมันยังไม่โตอะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว
พี่อยู่ไหนอะ
เจอวัวแล้ว
ถ้าพี่หลินเล่นถ้าพี่หลินแหละ ฝากเก็บของให้หนูด้วย
มาเอาเองเลย เป็นไรตายอะ
หนูตายอยู่ที่บ้าน หนูไปเลยละออกแมปแล้ว
เอาของหายนะ ไม่มาเก็บอะ
ออกแมปแล้ว
ของหายละ ของยังไม่หายเนี่ย เข้ามาเก็บของก่อน
พี่หลินก็เข้าไปเก็บสิ
กระเป๋าพี่เต็ม
อ๋อหนูไม่เล่นได้ไหม
งั้นแล้วถ้าครั้งหน้าน้องไอก็ไม่มีของแล้วนะ มีทองด้วยนี่วะ
หนูขโมยของแม่ก็ได้
มีทองนี่วะ
พี่หลิน หนูกำลังไปเก็บของ
อ้าว เออ ก็มีทอง
ฮะดูของหนูให้ด้วย
เออ ยังอยู่ รีบมา ฉันเข้ามาในบ้านเมื่อกี้
หนูบ้านมันอยู่ไกลอ่ะ
แหม่ เมื่อกี้ยังเดินมาได้เลย มาฆ่าวัวไม่ให้ฉันรีดนมวัว หวัดดี
ดูให้ยัง
ดูให้แล้ว
อย่าให้รู้นะว่ายังไม่ได้ดูอ่ะ
ฉันดูให้แล้ว แต่ว่าฉันมันเนี่ยยังอยู่เนี่ยทองเนี่ย มีต้นมงต้นไม้ มีกางเกงในน่ะ
เห็นบอกว่ากางเกงใน
น่ะมีเมล็ดผักก็ไม่ไปปลูก
ไม่ใช่ จะไปปลูกเองสิ
ถ้าฉันเก็บฉันก็เก็บหมดเลย ปุ๊บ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  ไหนยายบุมาแล้วนะ วิ่งมาแล้วนะยายบุอะ อยู่ข้างล่าง โอ้โห
เก็บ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 ไม่ให้
ทองอยู่นี่ ไป
อ้าวรองเท้าหนูหายไปไหนอ่ะ
ก็อยู่ในนั้นแหละ
ไม่มี เอ๊ะมี
เออ กี่คนนี้ ฉันจะดูผักนี้ เก็บได้ยัง เฮ้ย เหมือนอันนี้เก็บได้เปล่าวะ อันนี้เก็บได้เปล่าวะ ไม่ได้ ยีอ้วนนี่ โอ้โห ดูแล้วเราจะได้นอนที่นี่นะจ๊ะ คืนนี้
ฉันไปแล้วกลับบ้านแล้ว
ฉันนอนนี่ดีกว่า ฉันกลัวซอมบี้
ฉันออกแมปได้ไหมอะฉันอยากเล่นเกมแล้ว
โอเค ฉัน ฉันออกก็ได้
ออกอะ